บอกว่าอันนี้มองแบงค์เป็นเด็กแต่ว่าแบงค์ผ่านงานมาเยอะมากแล้วตอนนี้ยังขาดอะไรที่ยังรู้สึกว่าบทไหนที่ยังอยากจะเล่นอยู่
อืม จริงๆก่อนหน้านี้เคยแบบอยากลองบทที่มัน challenge ตัวเองมากๆอย่างเช่นแบบไปลองเล่นเป็นคนที่แบบเป็นจิตเวชหรือว่าแบบจิตประเภทอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอแบบตอนเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราอยากอยากถ่ายทอดมุมของเกี่ยวกับมุมของความรักบ้างเป็นหนังเกี่ยวกับแบบคือเพราะพอโตมาเราไม่ค่อยเห็นแบบหนังรักไทยที่เหมือนเมื่อก่อนละ
อืม อือฮึ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสได้เล่นหนังก็คงอยากจะเล่นเป็นแบบหนังรักสักเรื่อง
อืม
อืม
กับใครกับใคร
เป็นเป็นโรแมนติกเลย
โรแมนติกเลยกับ
โรแมนติกเลยกับใครถ้าเลือกนางเอกได้สักคนหนึ่งเลือกใครดี
ดราม่าโรแมนติกกับ พิมถา
ตอบ
safe
เซฟ
safe ว่ะ
ตอบแบบดารามากเลยอะ
ไม่แต่ผมเล่นด้วยกันไม่ได้หรอก
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย